โก๋หลังวัง The Musical รักนี้คือนิรันดร์ละครเวทีที่เคยสร้างความประทับใจให้กับคนดูไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วและจากกระแสตอบรับที่ดีมากทำให้ปีนี้ละครเวทีเรื่องนี้จะกลับมาสร้างความประทับใจให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งพร้อมทัพนักแสดงชุดเก่าและเพิ่มเติมนักแสดงใหม่ๆเข้ามาค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มนักแสดงที่มาสร้างสีสันและร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับละครเวทีเรื่องนี้คือเหล่าบรรดานักล่าฝันจากบ้าน AF ทั้งปุยฝ้ายณัฐพัฒน์แม็กวีระดล มิวสิกรัชพล และแจ็คเมทัศน์ซึ่งก็เรียกได้ว่าไม่ทำให้คนดูผิดหวังเลยจริงๆค่ะ
I don't believe you, you know the truth. No one can look as good as you. Real woman, what you trying to be, real woman.
คุณคือรักแรกพบของผมต่างหาก โรส กลับบ้านกับเรานะ
Please stop for a while. She gives me a smile and snap her head on my chest.
งานนี้แต่ละคนรับบทบาทอะไรในเรื่องโก๋หลังวัง The Musical รักนี้คือนิรันดร์กันบ้าง เราไปถาม4คนกันดีกว่าค่ะ
ในเรื่องโก๋หลังวัง The Musical ของเรานะครับ ก็อย่างแม็กก็รับบทเป็นเจมส์ เจมส์เนี่ยเป็นหนุ่มที่เนิร์ดๆหน่อย แล้วก็ตามชอบโรสมาตั้งแต่เด็ก
ค่ะก็สำหรับฝ้ายนะคะก็เล่นเป็นโรสนะคะโรสในวัยสาวก็คือบทเดียวกับครูอ้วนค่ะเพียงแต่ว่าเราย้อนอดีตกลับมานิดนึงเท่านั้นเองค่ะ
ๆย้อนอดีตนะฮะเราเล่นเนี่ยแต่ละรอบละครเวทีมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเพิ่มเติมเนี่ยก็คือมีโชว์อะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์มากขึ้นด้วยสำหรับใครที่อยากมาดูอีกอยากดูซ้ำแต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยรับรองว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่
ใช่เขาได้ยินมาว่าครั้งนี้จะมีแขกรับเชิญซึ่งนักแสดงเองก็ยังไม่รู้ว่าใคร
ใช่
จะสลับไปแต่ละรอบอะไรเงี้ยค่ะนักแสดงก็คงตื่นเต้นไปด้วยฝ้ายเชื่อว่าแต่ละรอบเนี่ยที่มันสดอยู่แล้วมันจะมีความตื่นเต้นเข้าไปอีกก็น่าดูค่ะมีเพลงเพราะๆอีกต่างหาก
ครับ อ่า ครับ ใช่
ก็เรื่องนี้ผมรับบทเป็นจอห์นครับผม
ครับเป็นจิมครับก็เป็นเพื่อนแก๊งโกครับโก๋หลังวังทีนี้ก็
ครับ
จิมจอนเจมเนี่ย
ครับ
ก็ไปชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
ใช่
เรื่องมันก็เลยดำเนินต่อไปเรื่อยๆว่าเป็นโรสในอดีตเนี่ยเล่ามาว่าเราเนี่ยไปจีบกันยังไง
ก็เหมือนกับเป็นก๊วนเพื่อนเนาะเป็นก๊วนแบบว่าที่เป็นโก๋หลังวังสมัยก่อนที่แต่งตัวจัดๆแบบว่าแบบแฟชั่นจ๋าๆสีแบบ
อืม เออเออ เออ ครับ
เจ็บๆเลยครับ
ฝากนะครับทุกคนละครเวทีเรื่องโก๋หลังวัง The Musical นะครับตอนนี้ restage กันนะครับเดือนมีนาคมยังไงก็ไปจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับหรือว่ามาที่ศาลาเฉลิมกรุงครับรับรองว่าครั้งนี้ประทับใจยิ่งกว่าครั้งก่อนอีกครับ
ครับผม ครับผมแน่นอนครับ
มีแอบเผยเซอร์ไพรส์และความสนุกมาให้แฟนๆ ขนาดนี้ ใครที่ไม่อยากพลาด อย่าลืมนะคะ จะเริ่มเปิดการแสดง 15 ถึง 31 มีนาคมนี้ นอกจากนี้ละครเวทีเรื่องโก๋หลังวัง The Musical รักนี้คือนิรันดร์ยังได้ร่วมกับบริษัท บ้านร่วมทางฝัน จัดรอบพิเศษขึ้นในวันศุกร์ที่ 15 มีนาคม เวลา 19 นาฬิกาเพื่อหารายได้จัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ มอบให้กับโรงพยาบาลตำรวจอีกด้วย ซึ่งทั้งรอบการกุศลและรอบทั่วไปทั้งหมด สามารถซื้อบัตรกันได้แล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ